นะครับไมล์ เจ็ดพัน โลนะสภาพอย่างสวยลูกค้ายาริสปี สองพันยี่สิบสอง ราคาดีๆคันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอาไปใช้กันคุ้มๆได้เลยนะครับชมปี ยี่สิบสอง ก็จริงลูกค้าจดทะเบียนปี ยี่สิบสาม นะ ยี่สิบสอง ปลายปีนะสภาพอย่างสุดสภาพอย่างสวยนะไฟนงไฟหน้าใสกิ๊กหมดเลยลูกค้าไมล์ เจ็ดพัน โลเท่านั้นใครที่สนใจนะครับผมอยากได้ยาริส หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตราคาชิวๆไมล์น้อยๆสภาพป้ายแดงจัดได้เลยนะครับคันนี้แรกเข้าเมื่อเที่ยงนี้เลยนะครับนี่ป้ายรอ คิว ซี ยังอยู่เลยนะครับผมแต่ คิว ซี เรียบร้อยแล้วนะรอแค่ล้างปรับสภาพทำสปาเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าจบสวยแน่นอนนะครับมาดูสภาพแรกเข้ากันว่าสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับผมก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งยาริสมือสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หรั่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หารถยาริสสภาพสวยคัดเกรดคุณภาพแบบนี้มาให้ลูกค้ารับชมกันอีกนะยาริส หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตลูกค้าปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ นะราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ เจ็ดพัน โลนะสภาพอย่างกิฟสภาพอย่างใหม่นะครับผมลงสเกิร์ตให้เรียบร้อยรอบคันอย่างสวยนะตัวนี้หล่อมากๆนะครับผมด้านนงด้านหน้าใหม่กิ๊กเลยนะลูกค้าไฟหน้านะครับผมใสกิ๊กจริงๆนะสภาพสวยกว่าในกล้องแน่นอนนะครับบอกเลยว่าใหม่กิ๊กจริงๆนะครับสีเหลี่ยมมุมทุกอย่างนะครับสวยสดงดงามนะ จะเอาคำไหนมา แบบว่าให้มันรู้สึกว่ามันสวยจริงๆอ่ะลูกค้าสภาพดีมากนะครับคันนี้บอกเลยกิ๊บมากนะ นี่ไฟนุ่งไฟหน้านะครับใสๆกรอบโคมนะครับผม Daytime Running Light ใสกิ๊กนะครับเปิดมานี่สว่างโล่เลยนะสภาพดีมากนะ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับผมเป็น two-tone สภาพดีนะครับ คันนี้สวยเลยนะล้างหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับตอนนี้นะปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับตัวยางเอาไปใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆแน่นอนนะสีเหลี่ยมมุมตัวรถนะครับผมลักยงลักยิ้มไม่มีนะครับสีสดๆนะสภาพดีแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ตด้านข้างมีมาครบๆนะมาที่ผมไม่ได้เก็บสีแน่นอนนะครับคันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับล้างทำสปานะครับภายนอกภายในขัดเคลือบสีอย่างเดียวพอนะจบพร้อมขายแน่นอนนะครับคันนี้ ภายในนะครับค่อนข้างสวยได้เบาะหนังแล้วนะครับสำหรับโฉมปี สองพันยี่สิบสอง เนาะเบาะหนังค่อนข้างแบบตึงเปี้ยเลยนะครับลูกค้าบอกแล้วว่าใช้งานน้อยจริงนะครับเบาะแน่นๆเบาะตึงๆนะสภาพดีนะครับในส่วนของตัวเรือนไมล์นะคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเลขไมล์น้อยแค่ไหนนะครับผมเลขไมล์เพียง เจ็ดพัน โลนะครับเลขไมล์ เจ็ดพัน โลนะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับผม multifunction มีมาแบบครบๆเนาะ นี่อย่างสวย นะครับอย่างสวยหน้าจอนะครับผมเป็นตัวอัปเดตเรียบร้อยนะครับเป็นตัวอัปเดตเรียบร้อยตัวนี้ถือว่าแบบงานดีเลยนะครับงานดีเลย นี่เป็นไงเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับชัดเจนหมดนะครับผมกล้องถอยมีไปแบบครบๆนะครับผมสำหรับตัวเครื่องยนต์นี้บอกเลยว่าเงียบกริบเลยนะ นี่คอนโซลค่อนข้างสวยนะครับแอร์ปรับออโต้นะครับผมเปิดมานี่บึ้มๆแน่นอนนะ คือเย็นมากนะครับแอร์โตโยต้าเนาะสภาพดีนะครับคันนี้หัวน้องหัวอ่าในส่วนของตัวหัวเกียร์นะครับผม สวยเลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยเลย สภาพแบบใหม่มากนะครับคันนี้นะ ใหม่จริง แล้วไมล์ เจ็ดพัน โลนะครับ หาจากไหนเนี่ยนะโอ้โหนะ สภาพคือดีจริงนะครับเนี่ยดูดิ อยากให้ลูกค้าผมนะที่ดูรับชมในคลิปนะครับ เป็นคนที่ได้ไปเนาะเพราะว่าจะได้ซื้อกันด้วยนะครับ หัวน้องหัวน็อตใสๆนะครับ ไม่มีแกะแน่นอน แผงประตูทุกอย่างสวยหมดนะครับนี่สภาพอย่างแบบกิฟจริงนะครับกิฟจริง หัวน็อตไม่มีแกะนะครับผมไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะครับผม นี่อย่างสวยนะ หัวน้องหัวน็อตกิบกริบใหม่ๆนะครับลูกค้า กิบกิบใหม่ๆนะครับผมฟิล์มเฟิร์มติดเรียบร้อยนะครับ รอบคันแล้วนะ ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังนะครับผมแน่นๆตึงๆ สภาพสวยนะครับคันนี้ นี่ เบาะดีจัดนะครับผมฝ้าด้านบนนะ เป็นแบบสีเทาๆนะครับผมเข้ากับตัวสีรถแบบสุดๆนะครับ ไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะ ฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับกันสาดด้านหลังอย่างสวยท่อคู่กันไปเลยลูกค้า นี่ได้ท่อคู่กันไปเลยนะครับ มาดูในส่วนของตัวด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่ถุงโตต้ายังไม่แกะออกเลยนะครับ สำหรับถาดท้ายเนาะถือว่าของใหม่เลยนะ ของใหม่เลยนะครับ จุกลมยางฉุกเฉินนะครับ มีไปครบๆนะครับ ผมยังไม่เคยใช้งานเหมือนกันนะ ยังอยู่ในถุงอยู่เลยลูกค้า พร้อมถาดท้ายของโตต้าแท้ๆนะครับผม หัวนงหัวน็อตกิ๊บๆนะครับผมหารอยแกะไม่เจอนะครับ รอยซีลแท้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ สภาพค่อนข้างสวยเลยนะคันนี้ลูกค้า รีบถ่ายรีบลงแน่นอนนะครับ ใครทันใครได้เลยนะคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ คันนี้นะเลขไมล์เจ็ดหมื่นอ่าเลขไมล์เจ็ดพันนะครับลูกค้าขายราคาเท่ากับราคาไมล์ประมาณ สองหมื่น ต้นๆเนาะถือว่าคุ้มมากๆนะครับคันนี้ใครสนใจรีบจับรีบจองด่วนๆนะ โทรมาที่เบอร์หลังได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับหรือไลน์เบอร์หลังได้นะที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับ ตัวเบาะนะครับผมค่อนข้างสวยนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาสวยหมดนะครับลูกค้า ในฝั่งซ้ายจะเห็นชัดๆหน่อยเนาะตรงมุมแสงพอดีนะครับ เห็นไหมชัดแจ๋วนะครับผมชัดแจ๋วนะ เอาไปใช้คุ้มๆลูกค้าคันนี้คุ้มสุดๆนะครับ ตัวเบาะแน่นๆ ตึงๆ สวยๆนะครับคันนี้ใช้ต่อได้อีกยาวๆแน่นอนลูกค้าดูภายในดิ ภายในสวยมากนะครับ ภายในสวยจริงนะครับผมนี่ดูดิ หล่อจริงนะครับ ใครที่สนใจนะ รีบจับรีบจองนะครับผมไมล์เจ็ดพันเท่านั้นลูกค้า หัวน้องหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมแผ่นเพจระบุเลขเครื่องเลขถังปีผลิตแบบชัดเจนนะ นี่ให้ดูแบบชัดๆนะครับผม หัวน็อตกิ๊บๆเลยคันนี้หาที่ติให้ทีนะครับ กันสาดนะครับก็ของแท้โตโยต้านะครับผมถือว่าสุดยอดนะคันนี้ถือว่าคุ้มจริง ๆ นะครับ ใครอยากจับอยากจองนะครับผมสามารถมาดูรถจริงมาจองที่ร้านก็ยังได้นะครับ ถ้าทันเนาะถ้าทันมาได้เลยนะครับลูกค้าแต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เนาะ ส่วนใหญ่เขาจองออนไลน์กันนะครับพี่ซึ่งผมก็ได้ลูกค้าจองออนไลน์มาจากจังหวัดสระแก้วเนาะก็ซื้อเป็นสีเทาเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ทันคันตัวไมล์เจ็ดพันนี้นะ ไม่งั้นก็ให้ลูกค้าจัดคันนี้แล้วนะครับ เพราะว่าคุ้มมากๆนะครับผมเคสนั้นซื้อสดด้วยนะ ก็ คันนี้นะครับว่างแน่นอนนะครับเพราะเพิ่งเข้าเมื่อเที่ยงนี้เลยนะครับใครสนใจนะจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะครับลูกค้า อ่ะเครื่องยนต์นะครับ วี วี ที ไอ นะครับเก้าสิบสองแรงม้านะตัวนี้เหลือๆเลยนะครับวิ่งต่างจังหวัดสบายเลยลูกค้า เครื่องนี้นะครับผมมาค่า Vios แท้ๆเลยเนาะเพราะว่าสามารถที่จะประหยัดได้น้ำมันได้ถึงยี่สิบสามโลลิตรนะครับอัตราการเร่งไม่ต่างจาก Vios สักนิดเลยนะครับบอกแบบนี้ได้เลยนะหัวน้องหัวน็อตนะครับใสๆนะครับไม่มีแกะแน่นอนนะครับคันนี้ลูกค้า นี่แผงแก้มนะครับผมหัวนงหัวน็อตทุกอย่างใหม่หมดนะครับผม แบตเตอรี่ได้เป็น จี เอส ด้วยนะครับผมสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะคันนั่งคันหน้านะครับผมไม่มียุบตัวไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยบุบรอยอะไรสักนิดเลยนะครับคันนี้สวยจริงฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะนะสายฟงสายไฟใหม่หมดท่อองท่อแอร์สวยหมดเลยนะครับลูกค้านี่อย่างกริปอย่างใหม่เนาะ อ่าสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆเนาะหัวนงหัวน็อตนะครับผม สายกิ๊กนะครับปั๊มตาโตต้าอยู่ครบนะครับผมหัวน็อตฝั่งแก้มนะสวยสดงดงามนะครับคันนี้ นี่หล่อหมดเลยนะครับตัวฟูกนะครับด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบหมดลูกค้าสำหรับฝากระโปรงเนาะนี่สีแท้สีเดิมโรงงานทั้งหมดเลยใครที่สนใจนะครับเจ้ายาริสนะครับผมไร้ตำหนิคันนี้นะก็สามารถโทรหาหรั่งได้เลยนะครับที่ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สองนะครับหรือ add ไลน์เบอร์หรั่งได้นะที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยใครอยากมาดูรถจริงมาติมาติงรถด้วยตัวเองได้ลูกค้าที่เสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งนะครับหรือลูกค้านะครับผม ไม่อยากจะมาดูแล้วดูคลิปนี้สามารถตัดสินใจได้เนาะเพราะว่ามั่นใจนะครับผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าหลังสปามามันกริบมันใหม่แน่นอนนะครับถ้าสภาพแรกเข้าแบบนี้เนาะก็สามารถที่จะโอนจองออนไลน์ได้นะครับผมเรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นได้ถึงที่บ้านเลยไฟแนนซ์ผ่านนะครับผมมาดูรถไม่ถูกใจผมยินดีคืนมัดจำเต็มแน่นอนถ้าสภาพนี้นะก็สำหรับใครนะครับที่ อยู่ต่างจังหวัดเนาะทั่วประเทศเลยนะครับเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงที่บ้านหมดนะครับหรือถ้าลูกค้ามั่นใจเนาะในบริษัทเรานะครับบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะถ้ามั่นใจแล้วนะครับผมอยากซื้ออยากจับอยากจองก็จัดได้เลยนะครับเรามีบริการรถสไลด์นะไปส่งถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับถือว่าบริการกันครบเครื่องจริงๆนะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบการรีวิวของหรั่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้หรั่งด้วยเป็นกำลังใจให้หารถสวยๆคัดเกรดคุณภาพแบบนี้มาให้ลูกค้ารับชมกันอีกสำหรับคลิปนี้หรั่งขอบพระคุณมากๆครับ